อันเนี้ยผมมองแล้วว่ามันเป็นอาวุธชุดสุดท้ายของมันแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็กัมพูชาตอนนี้ผมเชื่อว่ามันกำลังจะล็อบบี้ประเทศที่สามที่สี่เพื่อที่จะเอาเรากลับสู่โต๊ะเจรจา
อืม
ไอการสร้างสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยคือมันต้องการให้เกิดสถานการณ์แล้วก็เอาเราเข้าสู่โต๊ะเจรจา แล้ว
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือการเปิดด่าน
ค่ะ
เพราะวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงเนี่ยนะต้องกู้
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ ต้องกู้ ไอ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
วันนี้ Prince Bank ล้มไปแล้ว
อืม
คุณวันเปรล้มไปแล้วแล้วผมได้ข่าวมาว่าอีกสามแบงก์กำลังจะล้ม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้กัมพูชามีหนทางรอดหนทางเดียวคือการเปิดด่านนะ
อืม
แล้วก็การปิดด่านของเราเนี่ยมันทำให้พวกหุ้นส่วนผลประโยชน์ของมันเนี่ยเดือดร้อนกันไปด้วยคุณระดม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เดือดร้อนเพราะคุณเซนนะ ทั้งจีนเทาทั้งต่างชาติสีเทาที่มารวมหัวกันไอ้สร้างสแกมเมอร์ในประเทศในประเทศกัมพูชาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันสิ้นเนื้อประดาตัวเงินก็ถูกยึดถูกไหมครับไอ้เงินที่โกงโกงชาวบ้านเข้ามา
ค่ะ อืม
ชาวโลกเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ฮุนเซนมันสร้างเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยโดยใช้อาวุธล็อตสุดท้ายของมันเนี่ยนะครับเข้ามาโจมตีเราเนี่ยแล้วก็เปิดฉากกับเรา
อืม
คือต้องการเข้าสู่โต๊ะเจรจาและเปิดด่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องไม่ยอมไปเจรจาแล้วณช่วงเวลานี้
อืม